สวยมาก
ต่อไปนี้นะครับสำหรับลูกหลานอีกห้าสิบปีประเทศไทยจะเป็นแหล่งผลิตโกโก้ที่ระดับโลกอยู่ดีๆเขารู้จักเราได้ไง
เราเพราะว่าเราไปส่งประกวด
พอเขาประกาศปั๊บ
ก็คือของของเรา
เราได้เหรียญทอง
รายแรกใช่
ที่ช็อกโกแลตฝรั่งอ่ะยังติดปากอยู่เพราะอะไรเพราะเขาใส่นมใส่น้ำตาลใส่เครื่องนู่นเครื่องนี่แต่งกลิ่นแต่ถ้าเอา ดาร์กช็อกโกแลต ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาประชันกันของเราอร่อยกว่าแน่นอนโอ้โห เริ่มรู้สึกแล้วว่ารางวัลเหรียญทองนี่มาจากอะไร
มาจากตาเป็นประกายอันนี้ค่ะ
และนี่คือร้าน Bean to Bar นะครับที่เขาทำโกโก้ให้เป็นช็อกโกแลตทำที่นี่เองแล้วก็มาที่นี่ต้องไปรู้จักกับพี่ปุ้มนะครับเพราะพี่ปุ้มก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำสิ่งนี้นั่นเองไป
ค่ะ อยากมาที่นี่มานานแล้ว เพราะว่าเมล็ดโกโก้ของพี่ปุ้มก็คือรางวัลเหรียญทองนะจ๊ะ
ฮะ
ใช่เขาเป็นแชมป์โลกค่ะอยากได้รสชาติของแชมป์โลกค่ะ
รางวัลเหรียญทอง และท่านนี้คือพี่ปุ้มเจ้าของร้าน Bean to Bar นั่นเองนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญทางนี้
มาเลยครับ
ค่ะ
เอ้ามีรางวัลมาโชว์เหรอครับ
มี
นี่
เนี่ย ปกติเขาจะไม่มี ไม่มีแผน ไม่มีคำว่าไทยแลนด์ใช่เนี่ย
ไม่มีประเทศไทยเหรออ๋อ
แต่ปีเนี้ยเป็นปีแรกที่เขาเขียนคำว่าไทยแลนด์ลงลงไป
ต่อไปนี้นะครับสำหรับลูกหลานอีกห้าสิบปีประเทศไทยจะเป็นแหล่งผลิตโกโก้ที่ระดับโลกปกติผลโกโก้เนี่ยมันต้องปลูกในพื้นที่เขตศูนย์สูตรเนาะเขตร้อนนั่นน่ะจริงๆประเทศไทยอยู่บริเวณนี้มานานมากแล้ว
ใช่ จริงจริงๆอะเราปลูกแต่เขาไม่รู้
อยู่ดีๆเขารู้จักเราได้ไง
เขาเพราะว่าเราไปส่งประกวดของเราอะได้ชนะในประเทศก่อนติดหนึ่งในสาม top three ส่งไปเขาก็ต้องไปเขาก็มีคณะกรรมการที่อิตาลีอ่ะเขาก็มาคัดคัดเม็ดก่อนให้ได้คุณภาพอะไรเงี้ย
อ่า ครับ เออ
ของเราก็ติดหนึ่งในห้าสิบของโลกที่ส่งที่ไป
ตอนนั้นติดหนึ่งในห้าสิบแล้วไปตอนนั้นแล้วพอเขาประกาศปั๊บ
ใช่ ก็คือของของเรา
เราได้เหรียญทอง
รายแรกใช่
พี่ปุ้มพอจะเหลือแบบเมล็ดที่เราส่งประกวดที่เป็นเหรียญทองไหมครับอยากอยากดูอ่ะหน้าตาโงเ่เฮงเป็นยังไงอ่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วกระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่พี่ปุ้มเอามาทำเป็นบาร์ที่ร้านหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
บาร์เหล่านี้ก็คือเป็นบาร์ที่ทำมาจากเมล็ดที่ผ่านกระบวนการเดียวกันกับที่ส่งประกวดเหมือนกัน
ค่ะใช่
ถูกไหมครับ
ค่ะ อันนี้ welcome drink ค่ะน้ำโกโก้สดอันนี้อันนี้เป็นน้ำจากเยื่อ
เยื่อใช่ไหมครับ
สีขาว
ไอตัวที่เรากินช็อกโกแลตเนี่ย
เป็นเม็ด
เป็นเม็ด
ค่ะ
นั่นไงดูหรือยังผลของเขาเนี่ยจะให้น้ำที่เป็นน้ำโกโก้ตัวนี้เลย
ใช่
หอมอร่อย มีความซ่านิดหนึ่งซ่ามาจากไหนครับพี่ปุ้ม
ซ่ามาจากมันในนี้มันยังมียีสต์
อืม
แล้วพอเขาไปกินน้ำตาลเขาก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
อ๋อ
มันเหมือนน้ำตาลสดผสมน้ำลิ้นจี่ มีหลายๆ
มีมังคุดน้อยหน่าลิ้นจี่
มีผลไม้หลายอย่างปนอยู่ในรสชาตินี้
เออแต่ว่า เดี๋ยวเรามาดู ขบวนการตั้งแต่เป็นผลโกโก้ดีกว่าว่าเอามาทำไง ผลเรานี้เราเราเราเห็นแล้วแหละ
เราก็จะเฉาะเฉาะมาก็เป็นอย่างนี้
อันนี้ก็คือแบบถ้ามันร่อนแล้วก็แปลว่ามันสุกได้ที่ใช่ไหมครับ หอมมันเนี่ยแล้วเขาไม่กินเนื้อกันเหรอพี่ปุ้ม
ก็เนื้อมันนิดเดียว
อ๋อ
กระลอกกระลอกแทะอย่างเดียว
พอเฉาะแล้วเราก็แยกเอาเมล็ดออกครับ นี่ เม็ดโกโก้สด ที่เราแยกออกมาเราจะมาหมัก กระบวนการหมักเนี่ยเราก็จะกรองน้ำที่มันเป็นจูสของเขา
ค่ะ ค่ะ
เอามาทำเป็นน้ำโกโก้สดด้วยใช่ไหมครับที่เรากินเมื่อเช้านี่แหละ
ค่ะ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือน้ำผลไม้นี่แหละถูกปะ
ค่ะใช่ใช่
เออ
ลูกหนึ่งได้นิดเดียวเลยป่ะคะ
อย่านับเป็นลูกนะ
เขานับเป็น
<laughs> เอาหนึ่งตันเนื้อหนึ่งตันได้ร้อยขวดอ่ะ
เป็นหนึ่งตัน อ่ากระบวนการหมักเสร็จปุ๊บพอหมักได้ที่เราก็ต้องเอาไปตากใช่ไหมครับ
ค่ะตากลงตาก
อ๋อจะมีโรงตากอยู่ข้างหลัง
ค่ะไปะ
ว้าว อ๋อนี่ก็คือ
ตากก็ตอนเราตากเราก็คัดด้วยเราก็คัดอย่างนี้ออกตากไปคัดไป
คือช่วงตากก็คือ คือคัดด้วย
ค่ะคัดด้วยนี่คือที่เราคัดออก
อ๋อครับเม็ดลีบนั่นเอง
ค่ะใช่เม็ดลีบ
หลายกระบวนการอยู่เนาะ
ใช่
ช่วยช่วย
แต่พี่จะชอบทำ
<laughs> มันก็เพลินดี
<laughs> ใช่ค่ะ
ตากเนี่ยใช้เวลาตากสิบวันกว่าจะได้ความชื้นที่เหมาะสมเนาะซึ่งทุกวันก็ต้องมา ตากเอาเก็บมาตากเอาเก็บ
เราก็คัด
เป็นงานที่พี่ปุ้มบอกว่าพี่ปุ้มชอบมากและที่สำคัญน่ะที่ผมคุยกันเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับทำไมช็อกโกแลตฝรั่งถึงอร่อยกว่าช็อกโกแลตไทยพี่ปุ้มบอกว่าไม่จริงวันนี้ช็อกโกแลตไทยอร่อยกว่าช็อกโกแลตฝรั่งแล้วที่ช็อกโกแลตฝรั่งอ่ะยังติดปากอยู่เพราะอะไรเพราะเขาใส่นมใส่น้ำตาลใส่เครื่องนู่นเครื่องนี่แต่งกลิ่นแต่ถ้าเอา ดาร์กช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์มาประชันกันของเราอร่อยกว่าแน่นอนโอ้โห my god งั้นถามพี่ปุ้มเลยว่าถ้าอยากจะทำขนมที่ใช้ช็อกโกแลตเนี่ย ใช้ช็อกโกแลตยี่ห้อไหนดีในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะ
ยี่ห้อ bean to bar ยี่ห้อ bean to bar
ใช้ยี่ห้อนี้แหละ แหม่ เดี๋ยวเราป้ายยาไว้ในช่องทางนะครับว่า จะสั่งซื้อได้ยังไงบ้างเรามาขนาดนี้นะครับต้องซื้อติดไม้ติดมือไปฝากเชฟเน็ตให้ทำขนมให้เรากินซะหน่อย อันนี้คือคั่วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ขั้นตอนในการคั่วครับ
อืม
อันดับแรกเลยเราจะมีการวัดความชื้นของเมล็ดก่อนที่จะคั่ว
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นเครื่องวัดความชื้น
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ
อ่าอันนี้ก็จะอยู่ที่ หกจุดห้า
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะไม่ให้เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่เกิน เจ็ดจุดห้า อยู่แล้ว
เจ็ดจุดห้า ใช่ไหมครับ
ก่อนที่เราจะคั่ว เราก็จะมาชั่งว่าใน หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยมันจะมีเมล็ดอยู่กี่เมล็ด
ครับ แล้วเราต้องมานั่งนับเมล็ดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ โดยเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมล็ดครับ ประมาณนี้
อืมต่อหนึ่งร้อยกรัมโอเค
ในต่อใช่ครับ ตามเฉลี่ย
อันนี้คือคืออย่างนี้ คือขั้นตอนการคั่วเนี่ยมันใช้ไฟความร้อนในการคั่วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละล็อตเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะโยนไปคั่วแล้วมันจะออกมาได้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือเขาต้องวัดความชื้น เพื่อให้รู้ว่าต้นทางเนี่ยเมล็ดเนี่ยมันแห้งแค่ไหน สมมุติมันชื้นมากเนี่ยไปคั่วเวลาเท่าเดิมเนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเนาะ ชื้นมากมันอาจจะทำให้ต้องคั่วนานหน่อย มันก็เลยต้องควบคุมไง ก็เลยต้องชั่ง เลยต้องนับเมล็ด ต้องวัดความชื้นก่อนที่จะลงคั่ว เพื่อให้หลังจากคั่วแล้วเนี่ยตัวคาคาวหรือตัวโกโก้นิปเนี่ยมันจะได้แบบเสมอกันทุกอัน
ระยะเวลาในการคั่วเราก็จะใช้ ยี่สิบ นาทีครับ
อันนี้คือเมล็ดโกโก้ที่คั่วแล้ว ผิวก็จะร่อน แล้วก็นิปเนี่ยมันก็จะแตกออกมาเป็นอย่างนี้เลย
อืม
Moment ที่รอคอยค่ะคือการคือการรอกินเมล็ดที่เพิ่งคั่วเสร็จสดๆค่ะ
เนี่ย นี่นะครับโกโก้นิป เห็นไหมเนี่ย
อร่อยรสชาติไม่เหมือนกันสัก process เลย
อืม
อันเนี้ยผมว่าเริ่มใกล้เคียง
เริ่มมีความเป็นช็อกโกแลตขึ้นมาแล้ว
เออเริ่มมีละเริ่มเริ่มเริ่มมีละรู้สึกกินไม่ยากด้วยนะโกโก้นิปเนี่ยคั่วแล้วโอเคเลย
ใช่
หนูรู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนลูกแพรก็แบบ fruity เปรี้ยว
เนี่ยมันสน มัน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 สนุกตรงเนี้ย ตรงที่ต่างคนต่างกินใช่แล้วก็เอามาจอยกันว่าได้กินอะไรเหรอ
ต่างรับรสไม่เหมือนกันเนาะอืม
ได้กินอะไรได้กิน ตรงนี้คือความสนุกคือสังคมของคนกินช็อกโกแลต
อืม
คราฟช็อกโกแลตแบบเนี้ยค่ะ
เริ่มรู้สึกแล้วว่ารางวัลเหรียญทองนี่มาจากอะไรอื
<chuckles>
ม
มาจากตาเป็นประกายอันนี้ค่ะ
อันนี้ nib ค่ะ
อันนี้ nib
ค่ะ
คือแยกแล้วใช่ไหมครับอ๋อโอเคเราก็จะเอา
ค่ะ
nib เนี่ยมามาโม่
ใส่ในหม้อ
พอเป็นโม่เนี่ยช็อกโกแลตก็จะค่อยๆคลายตัวไขมันออกมาเนาะกลายเป็นของเหลวแบบเนี้ยที่พี่ปุ้มเคยเล่าว่ามันต้องละเอียดขนาดไหนนะครับไอตัวช็อกโกแลตเนี่ย
อันนี้ สามสิบไมครอนเล็กจนมันละลายจนมันสามารถที่จะละลายได้ในปาก
หู เล็กมาก จนมันกลายเป็นของเหลวอะเออ
อืม ใช่
แล้วตัวตัวน้ำมันเขาก็ออกมาเต็มที่เลยใช่ไหมครับพอโม่เสร็จปุ๊บก็จะได้ช็อกโกแลตเหลวเราเอาช็อกโกแลตตัวนี้ไปทำอะไรต่อ
อืม Tempering
tempering
ค่ะ
อ่า ตัวเครื่องนี้คือเครื่องทำ tempering
ค่ะเครื่องนี้คือ tempering เลย
temp เนี่ยก็คือการ
จัดเรียงไขมันของช็อกโกแลตไม่ให้เขาเกิด fat bloom
fat bloom แปลว่าเวลาเราเห็นช็อกโกแลตบางชนิดอะที่เราแช่ตู้เย็นนานๆใช่ไหมครับ คือมันจะเป็น
ลาย
ลายขาวตรงผิว เรียก fat bloom เพราะฉะนั้นการเรียงตัวของไขมันน่ะ
คือเหมือนไขมันแยกตัวออกมาไง
มันเกิดเป็นผิวขาวด้านบน
ใช่พอมันแข็งมันก็จะเป็นเหมือนขาวๆข้างบนนั่นคือไขมันมันไม่ได้เสีย
อ่าไม่ได้เสีย แค่มันไม่สวย
ใช่แค่มันไม่สวย
fat ยังเท่าเดิมกินเข้าไปก็ยังโอเค
แต่เท่าเดิมใช่ใช่
อ๋อ มันจะทำให้ทุกทุกคำที่เรากัดเนี่ย
ใช่
มันเนียนละเอียดเหมือนกัน
ใช่ใช่มันเนียนเนื้อมันจะรู้สึกเนียนเลย
ถ้าถ้าเกิด fat bloom เนี่ยมันก็จะบางทีไขมันลอยข้างหน้าตรงข้างในหายไขมันหาย
ใช่มันก็หยาบหยาบนิดนึง
มันเลยทำให้ texture มันมันไม่เสมอกันแหละ
ใช่แต่ทั้งทั้งที่โม่มาเท่ากันแหละแต่ texture การกินก็ต่างกันนิดนึง
เออ
ต่างกันตรงนั้นนั่นแหละ
ตัวนี้คือช็อกโกแลตที่ไม่ใช่เออมันช็อกโกแลตผสมแล้วกันช็อกโกแลตผสมก็คือมีรสชาติอื่นๆผสมเข้ามาเช่นชาไทยเช่นมัทฉะเป็นนมเป็นช็อกโกแลตเป็น
ผสม
milk chocolate อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องต้องเอาส่วนผสมนั้นอะมาผสมกับโกโก้
อืมช็อกโกแลต
mass ที่ละลายแล้วแล้วก็มาโม่ให้เข้ากันอีกสองวันหลังจากนั้นต้องเอาไปทำ tempering เสมอคือเอาไปทำ
อืม
tempering ก่อนที่จะมาหยอดให้มันเป็นบาร์ที่เป็น
อืม
milk chocolate นั่นเองมันก็มีเหตุผลนะว่าทำไม milk chocolate มันแพงกว่า dark chocolate นิดนึง
มันแพงเพราะว่ามันต้องใส่นี่ไงไขมันโกโก้เยอะเพราะว่าถ้าอย่างถ้าอย่าง
ไขมันเพิ่มเข้าไป
milk chocolate อ่ะมันมันก็จะมีอ่าโกโก้
อืม
mass มีน้ำตาลมีนมผงแล้วยังมีไขมันโกโก้อย่างละหนึ่งส่วน
แต่ถ้าอยากจะสัมผัสความเป็นโกโก้ดั้งเดิม fruity จริงๆ
ก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่งั้นก็เป็นเป็น
ค่ะ
dark สัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหวไหมพี่ปุ้ม
ไม่รู้สำหรับพี่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอ้ยแต่ dark ร้อยพี่ขายดีที่สุดนะ
เอาเหรอครับ
เออลองชิมแปดสิบป่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
แม่เอาไม้พายมาดิเชฟชิมได้แปดสิบอ่ะ
รู้สึกว่ารสชาติซับซ้อนมีความหมักด้วยนะผสมผสมอ่ะ
อ๋อ เปรี้ยว
อืมเปรี้ยวมีความเปรี้ยวความหมักมีความ fruity มีผลคือผลไม้แหละเออแล้วก็แน่นอนมันมีความขมตามแบบฉบับของ
เปรี้ยวผลไม้
dark chocolate อยู่ที่นี่เขาบอกว่า dark chocolate ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน มันกินไม่ยากจริงไหมพี่ปุ้ม
ก็ ยากเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะ
แต่ทำไมขายดีที่สุด
ก็ของเราเป็นลูกค้าเฉพาะไงที่เขากินเพื่อสุขภาพ
อ๋อ
เขาก็เลยเลือกที่จะกินร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าน้ำตาลไม่ใช่ทางเลือกสุขภาพของเขา
อ่า โอเค
แล้วเขาชอบกินของช็อกโกแลต
อ่า
dark ร้อยของพี่เขาก็ซื้อ
ถ้าผมจะซื้อไปฝากแม่ที่ที่เป็นกูรูเรื่องสุขภาพเนี่ย
ต้องลองกินช็อกโกแลตร้อยของพี่
ได้ครับ
อันนี้อะไรนะคะ
และนี่คือ
dark ร้อย
dark ร้อยนะครับดูให้ดีนะครับเราจะชิมกันตั้งแต่ยังไม่เป็นบาร์แหละแต่ว่านี่พร้อมที่จะเป็นบาร์ละ เอาป้ายครับเชิญ อื้อหือ
<laughs> มันไม่มันไม่ได้มีความขมที่เด่นนะมันมันจะมีฝาดนิดๆแล้วก็เปรี้ยวใช่ปะ
เฮ้ย อืมอืมอืม หนูว่าเคยกินร้อยอันหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบโหมันยากจังเลยแต่อันนี้ไม่ยาก
ไอ้ระหว่างกับเราชิมเหลวกับ
อ๋อกับชิมแข็ง
กับ ค่ะชิมแข็งอะชิมแข็งอะมันจะแบบอัดแน่นกว่านี้
อ๋อเข้าใจ
อ๋อรสชาติมันจะรุนแรงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่มันจะรู้สึก ใช่รุนแรงกว่านี้
เวลากัดเข้าไปมันจะรุนแรง
ใช่แต่อันเนี้ยคือคือจะฟินกว่า
มันมันกระจุกไง
อ่
อืม
เพราะว่ามันเหลวมาแล้วมันบูมในปากเลยไงมันมันไม่ต้องรอละลายไงใช่ป่ะ
า อ๋อ โอเค
มันจะแบบจึ้งเลยอ่ะมันจะจึ้งอ่ะ
ภูมิใจไหมถามจริง ได้
ภูมิใจดิ
ได้ทำแบบบาร์ที่เป็น bean to bar ของคนไทยอะภูมิใจไหมพี่ปุ้ม
อืม ภูมิใจค่ะ
ผมเห็นหน้าพี่ปุ้มมันพี่ปุ้มแบบ
ภูมิใจไทย
เออรู้สึกพี่ปุ้มแบบมีความสุขอะ
ตาเป็นประกายค่ะ
มีความ เออเหมือนพี่ปุ้มมีความสุขที่ได้แบบได้ทำสิ่งนี้ได้คัดเมล็ดได้
ดูดิ
ใช
มีโอกาส่ได้ค่อยๆมาทำสูตรแต่ละอย่างแล้วก็
อืม
สุดท้ายกลายเป็นเป็นบาร์ที่มันเป็นผลงานของคนไทยจริงๆ อันดับแรกนะครับ head to toe เราต้องกินเปลือกเราก็จะเทน้ำร้อน
อันนี้เป็นเปลือกของเม็ดที่ปลูกที่เขาคิชกูฏ
เขาคิชกูฏ
ค่ะ มันไม่มีรสอะไรหรอกก็มีเปรี้ยวนิด
อืมจริงมีอมเปรี้ยวนิดๆบาง
ๆแต่ถ้าเราแช่นานๆบางทีมันมีความมันๆลอยข้างบนด้วยก็มี
ๆอืมกินแทนน้ำได้
ใช่กินแทนน้ำได้
ทำแล้วก็
กินใส่น้ำแข็งก็ได้นะถ้าเราร้อนอ่ะเออ
เออแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก่อนจะไปถึงบาร์นะเรามีช็อกโกแลตเย็นทำมาจากโกโก้ mass นะไม่ได้ทำมาจากผงโกโก้นะครับเป็นตามแบบฉบับที่แบบคนยุโรปเขากินกันนะซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรป้าป้านะก็จะมีทั้งแบบความ dark ความหวานแบบครบรส ครบ
อื้อหือเข้มข้นมากแต่ว่ามีความหวานเปรี้ยวสดชื่น
ดูดิ
อือคือหนูว่าไม่ปกติอะหนูไม่ค่อยชอบกินเครื่องดื่มช็อกโกแลตเพราะหนูรู้สึกมันเลี่ยน
เฮ้ย
แต่พอมันมีเปรี้ยวแล้วมันสดชื่น
เอออันเนี้ย อันนี้มีเปรี้ยวจริง
อืม
เอาอย่างนี้นะครับช็อกโกแลตคือผลไม้
ใช่ช็อกโกแลตคือผลไม้
โอเค เหมือนกับกาแฟที่เป็นผลไม้
อืม
เพราะนั้นผลไม้จะมีความเปรี้ยวหวานตามตามธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้
มันมีความแบบกินเข้าไปแล้วแบบนึกออกว่าแบบมันมาจากผลนั้น
แล้วมันมันมีมวลอยู่ในปากรู้สึกปะ
อืม
มันไม่ใช่แบบใสๆบางๆมันมีมวลอยู่ในนี้
มีความข้นเข้มข้น
เยี่ยมจะขอไล่เรียงจากความยากไปสู่ความง่ายแล้วกันนะ
เอ้าทำไมไม่เอาง่ายไปสู่ยากอ่ะ
ไม่เราต้องจัดร้อยเต็มซะก่อนนี่คือหนึ่งหนึ่งร้อยเต็ม นี่นะครับ
สวยมาก
กว่าจะมาเป็นบาร์ได้ต้องผ่านตั้งแต่เป็นต้นโกโก้นะครับผ่านเกษตรกรผ่านดินผ่านน้ำผ่านความอุดมสมบูรณ์ของจันทบุรีนะแล้วก็มี process ต่างๆจนกลายมาเป็นบาร์แบบนี้มีความเงาเนาะเพราะว่าตัวไขมันในในช็อกโกแลตเนี่ยมาเรียงตัวกันเรียบร้อยแล้ว พอแล้วพอแล้วกินไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้บอกครั้งแรกครั้งแรกเลยนะที่กินร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติจะกินสูงสุดอยู่ที่แบบแปดสิบห้าเก้าสิบห้า
แปดสิบห้าก็ขมแล้วเอาจริง
คำใหญ่แล้วด้วย
ต้อง ต้องบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่หวานเลยนะเพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมของอะไรเลยนอกจากเมล็ดโกโก้
ถูก ถูกเป็นยาใช่ไหมครับ
เออ
ยาอมตะขาบเลย
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนยาอมตาตะขาบมันโอเคหนูว่า
ไม่ทานแล้วมันจะชุ่มคอ
ผมว่า
อ๋อที่พี่ปุ้มบอกว่าเหมือนยาอมตาตะขาบคือกินแล้วชุ่มคอเหมือนกัน
แนะนำอย่างนี้นะ
เราต้องเราเราต้องไม่เคี้ยว
ใช่ต้องอม
ปล่อยให้มันละลาย
ใช่แล้วก็
อืม
กัดทีละเล็ก
จะกัดทีละน้อยใช่กินนิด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 อ่ะ
ทีละน้อยเออ ถ้าแบบถ้าเผลอแบบกินเหมือนกินขนมเนาะมันก็เออเป็นทั้งชิ้นอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะแบบโหดนิดนึง
เหมือนยาอมตาตะขาบตรงที่ต้องกินทีละน้อย
ได้
และต้องอมให้ชุ่มคอ
ได
แต่แต่สัมผัสดีมากๆเลยอ่ะมัน
้
อืม
มันละเอียดอ่ะ ลำ
อันต่อไป
ลำดับถัดมานะครับเราจะเข้าสู่ของที่กินง่ายขึ้นก็คือ milk chocolate นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่ากันก่อน
คำว่าดาร์กช็อกโกแลต
อ่ะสรุปหน่อยค่ะ
dark chocolate นะครับ ที่เขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย dark chocolate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเป็นช็อกโกแลตล้วนเลยไม่มีอะไรผสมเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้า dark chocolate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมีช็อกโกแลตเก้าสิบมีน้ำตาล สิบเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ยิ่งต่ำแปลว่าน้ำตาลยิ่งสูงตามไปด้วยนั่นเองนะอ่ะ
อืม แต่ถ้า milk chocolate
เขาเรียกว่าเป็นช็อกโกแลตผสมละที่เหลือนะครับช็อกโกแลตผสมที่เหลือก็คือว่าถ้าไปผสมนมเขาเรียก milk chocolate ถ้าไปผสมอย่างอื่นก็ก็แล้วแต่เลยอันนี้มันจะไม่ snap แล้วเฉพาะ dark chocolate จะผสม snap ได้
หรอ
นะ
ยังคงความเงางามเหมือนเดิม
สวยงาม อุ้ยเอ้ยไม่มี
เสียงมันจะปึกอย่างนั้นไง
ไม่ไม่ใช่ไงก็บอกแล้ว
ไม่มีเสียงจริงด้วย
milk chocolate นะครับ
ห้ามเคี้ยวเจ็บเคี้ยวใหญ่เลย
ห้ามเคี้ยวเชฟพี่ปุ้มบอกว่าเทคนิคการกินช็อกโกแลตคือกัดเข้าไปแล้วก็อมในปากนะคะอย่าเคี้ยวก็คือการอมมันจะทำให้ช็อกโกแลตมันค่อยๆละลายในปากกลิ่น butter กลิ่นโกโก้มันก็จะค่อยๆออกมา
อืม
มันไม่เหมือน milk chocolate ทั่วไปนะอันเนี้ย
ความเปรี้ยว
มีความมีความเปรี้ยวของช็อกโกแลตอยู่แล้วก็ไม่หวานไม่ได้แบบหวานนำอ่ะมันจะมีความนวล ของ milk chocolate อ่ะ
ปกติอะหนูไม่ชอบ milk chocolate เลยรู้สึกว่ารสชาติมันแบนๆอะไรไม่ติด
อืม
แต่นี่เป็น milk chocolate ที่มีกลิ่น fruity มีรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อย
ใช่มันมีความซับซ้อนนิดนึงนะ
ดี อืม
คือจริงๆคอคอคอกาแฟ specialty เช่นแบบชอบกินคั่วอ่อนอ่ะเฮ้ยพี่ว่าไปได้อยู่นะ
อืม
เนอะสุดท้ายนะครับที่เราเลือกมาก็คือว่าเป็นช็อกโกแลตรสทุเรียนนั่นเอง
เพราะอะไรคะเพราะเราอยู่จันทบุรีค่ะ
ใช่ เราก็เลยเอา featuring ระหว่างของดีจันทบุรีกับช็อกโกแลตมาผสมกัน
อืมกลิ่นทุเรียนมาเลยอะ
เลย
หนูได้กลิ่นอะตอนเอาออกมา
ใช่ใช่นิดหนึ่ง
ทุเรียน
สำหรับคนที่ต้องการสีสันในชีวิต อยากได้รสชาติที่มันเป็นรสชาติเพิ่มขึ้นมาจากรสชาติดั้งเดิมของช็อกโกแลตอะ
อืม
ทุเรียนของที่เนี่ยมันไม่ได้แบบมาแย่งซีนอะไรขนาดนั้นนะ
อืม คือตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออทุเรียนมันรสแรงไปไหมนะมันจะแบบ
อืม
มากลบช็อกโกแลตไหมคือหนูรู้สึกว่าตัวช็อกโกแลตตัวผลโกโก้เองอ่ะมันมีกลิ่นมันมีรสมันมีมันมีมิติอันหลากหลายของมันอยู่แล้วอะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องเอาอย่างอื่นมาเพิ่มให้มันอืมเหมือนแบบกินกินมันแบบที่มันเป็นอ่ะดีกว่าอืม
สรุปเลยนะ
อืม
ว่าถ้าใครผ่านมาที่นี่จังหวัดจันทบุรีนะแวะมาร้าน bean to bar หนึ่งต้องลอง cacao juice นะคะหรือว่าน้ำโกโก้สดเขามีนะที่ร้านเนาะสองเลยก็คือว่า dark chocolate ที่เป็นบาร์ต้องซื้อกลับบ้านซึ่งแล้วแต่ความชอบนะอันนี้บอกก่อนใครอยากลองใส่ dark สุดๆไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่เขาขายดีที่สุดนะครับและที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกทุกคนก็คือช็อกโกแลตเย็นมีอยู่ สามสี่ สูตรด้วยกันนะไปลองดูเลือกระดับที่ตัวเองชอบแต่ถ้าเป็นผมเป็น ChefNan เนี่ยชอบระดับ
เป็นเป็นป๊าป๊าเหรอ
ป๊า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 
เพราะว่าเป็นคนมีลูกไงคะก็เลยเป็นป๊าป๊า
อ่าแต่ถ้าเป็นคุณแววคุณแววก็จะเลือกเป็น
แกนป๊าอุ้ยเอาแกนป๊ามาดิ
แกนปาล์มก็จะมีความ dark มากกว่าหวานน้อยกว่า
ก็คือ dark ขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นรสชาติของช็อกโกแลตมันก็จะขึ้นมากกว่ามันจะเปรี้ยวขึ้นมากกว่าแล้วก็ความความนวลความหวานมันจะลดลง
อาจจะเรียกว่ามันคือใสขึ้นอ่ะแล้วก็มีความสดชื่น fruity มากขึ้นเพราะมันนมน้อย
บอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าจันทบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับผลโกโก้ในการเจริญเติบโตมากทำให้โกโก้ที่ปลูกที่จันทบุรีเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่แรกเลยเม็ดเมล็ดของเขามันดีมากๆเนาะแล้วมาผ่านมือของพี่ปุ้มซึ่งมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบคนไทยเก่งอ่ะแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆแผ่นดินไทยแล้ววันนี้เนี่ยช็อกโกแลตของไทยเนี่ยอร่อยระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอุตส่าห์อยู่เป็นคนไทยอย่าลืมมาลองกันนะใครนะครับชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทีม krua dot co ด้วยนะ